ตา ไปร้องข้ามภาษาเลย เชื่อยังว่ายังไงก็ต้องผิด
ปิดตรงไหนพี่
ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้แหละ
แกงยีน
นะครับ ได้ครับไว้ เดี๋ยวเบรกสุดท้ายปิดรายการ มุมไม่ได้คืออ๋อ
ไม่ได้ ขอเข้ามาปิดตรงนี้ค่ะ
แก้วนั่งลงไหน
ไม่ต้องจริงจังก็ได้นะ
ไม่ต้องจริงจังใช่ไหม
ลุกนานได้
ไม่จริงจังเลย
เอายังไงดีอ่ะ จ้องเยอะขนาดนี้ก็ทำอะไรไม่ออก
ขอกล้องนี้ด้วยค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนที่มีชีวิตอยู่
อะไรอยากฟังเป็นพิเศษทวิตมาหรือว่าอินสตาแกรมบอก
ได้
ชีวิตอีกรอบเหรอ
ผ่านทางมาเพลงละ5,000
Please please please
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะส่งเนื้อไปให้ด้วย
ของอะตอมอะตอม
ยังร้องไม่ได้เลย
ดูเนื้อได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวซื้อหนังสือให้เล่มนึงสิเพลง เดี๋ยวซื้อหนังสือเพลงให้เลยเล่มนึง
ใครอยากได้เพลงอะไรปิ้นเนื้อมา
ไม่เดี๋ยวซื้อหนังสือเพลงให้เลยเล่มนึง
ปิ้นเนื้อปิ้นโน้ต
หนังสือเพลงเลยหนังสือเพลง
คอร์ดมา
เดี๋ยวซื้อหนังสือเพลงเลย
สวัสดีครับ เอง
เชียงใหม่
ไม่มีนะอย่างนี้ไม่มี ครั้งเดียว พลาดแล้วพลาดเลยนะจริงๆ เฮ้ยไปยัง
พี่นาช่วงนี้แต่งตัวไม่เข้ากันใช่ไหม
ใช่สิ
ที่มันคือแกงเสื้อยีน
ขาวยีนขาว
เออ จริงไม่ใส่แล้วไม่ใส่แว่น
ครับ
เขาถ่ายรูปเขาถ่ายรูปเรา
ตอนที่ในประตูนะ
ครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ มีฝากไหม บ๊ายบายบายพี่นะ เอาเพลงเธอด้วย
ขอเพลงเธอค็อกเทล
ครับขอบคุณครับ
ลองลองลองได้อีก